สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ เซียงใจภูไทพาเลาะคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องผม มื้อนี้มาย่างเลาะอยู่ที่ตลาดโบราณบางพลี สมุทรปราการครับพี่น้องผม มื้อนี้เอาภาพบรรยากาศตลาดโบราณครับ สมุทรปราการครับ บางพลี อยู่วัดหลวงพ่อโตพี่น้องครับ ก็จะเป็นตลาดเก่าแก่ตลาดโบราณอีกตลาดหนึ่งนะฮะ ที่น่าสนใจพี่น้องครับ เป็นตามาหาย่างเล่นอยู่เด้พี่น้องครับ แต่ว่าตอนนี้ยังเป็นเช้าๆ อยู่พี่น้องครับ ยังมีทันมีลูกค้าย่างปานใดครับ สินค้าหลายหลากมากมาย อาหารก็จะเป็นอาหารเก่า ขนมก็จะเป็นขนมสมัยรุ่นเก่าแก่ครับ จะย้อนยุคแหน่จักหน่อยพี่น้องครับ ลักษณะของตลาดก็จะเป็นพื้นไม้นั่นนี่แหละฮะ พื้นไม้แล้วก็เป็นประตูก็จะเป็นบานเลื่อน บางร้านก็ยังเป็นตลาด เป็นบานแบบบานพับอยู่ฮะ ซึ่งเป็นตลาดที่ยังเก่าแก่และก็มีความคลาสสิกพี่น้องครับ เป็นที่น่าสนใจในการมาย่างเล่นย่างเลาะเบิ่งชมย้อนยุคแหน่จักหน่อยครับ ถ้าผู้ใดว่างกะมาย่างเล่นได้พี่น้องครับ ซึ่งเป็นตลาดวินเทจเลยพี่น้องครับ แต่ว่าผู้คนก็มีทันหลายๆ พอกระดอครับ ช่วงนี้ยังเช้าๆ อยู่ แล้วก็ผมมาแต่เช้าแหน่จักหน่อยครับ ลูกค้ายังมีทันหลายครับ ร้านค้าร้านขายบางร้านก็เพิ่งมาเปิด บางร้านก็ยังบ่ทันเปิดพี่น้องครับ จัดไปพี่น้องครับ นี่จะเป็นชุดสังฆทาน จุกๆ เต็มๆ เลยครับ อยู่ใกล้วัดก็จะมีสังฆทานแหน่ เป็นชุดท่งชุดไทย โซนนี้ครับเป็นร้านค้าร้านขายอุปกรณ์เครื่องครัวครับ นี่จะเป็นอุปกรณ์นวดพี่น้องตัวนี้ เครื่องครัว หลายหลากมากมายพี่น้องครับ จะเป็นสินค้าย้อนยุคแหน่จักหน่อย แล้วก็จะเป็นสินค้าที่มีความคลาสสิก หลายอย่างมากมาย ของเล่นก็จะเป็นของเล่นแบบรุ่นเก่าแก่ รุ่นสมัยยุค 90 พี่น้องครับ สมกับเป็นตลาดเก่า ตลาดโบราณครับ จัดไปพี่น้องครับ เป็นที่น่าสนใจครับ มีความคลาสสิก นี่ตามเคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ก็มีทันได้ บางร้านก็มีทันมาเปิดครับ โซนนี้จะเป็นโซนให้อาหารปลาครับ นี่ครับ บางร้านก็ยังเป็น หน้าร้านยังเป็นประตูบานพับอยู่ครับ เป็นประตูไม้ ทรงมีความคลาสสิกนะฮะ จะเป็นยาวไปแล้วนี่พี่น้องเอ้ย บางร้านก็มีทันเปิดครับ บางร้านก็ยังไม่เปิด เพราะมันยังเช้าอยู่ครับ มาย่างก่อนหมู่ก่อนพวกเลยพี่น้องผม เซียงใจภูไทพาเลาะ เลาะแต่เช้าเลยครับมื้อนี้ นี่ครับ สินค้าเป็นกระโปงกระเป๋าครับ ของฝากของที่ระลึกแบบนี้นะพี่น้องครับ หลายสิ่งหลายอย่าง แนวอยู่แนวกิน ขนม นี่จะเป็นอุปกรณ์ของเล่นครับ ของเล่น นี่ครับ โซนนี้มีทันเปิดร้านพี่น้องเอ้ย นี่ เอาภาพบรรยากาศความเก่าแก่ของตลาดมาให้พี่น้องเขาเบิ่งครับ บางร้านก็เปิดแล้วครับ เป็นหมวก เป็นเสื้อผ้าครับ เสื้อผ้าคนเฒ่าคนแก่นะพี่น้องนะ หลายอย่างมากมายเลยครับ โซนใดเปิดก็คือเต็มเต็มจุกๆ จังซี่แหละฮะ บางร้านก็บ่เปิดก็คือปิดประตูอยู่ครับ เป็นตลาดไม้ ตลาดเก่าแก่ ย้อนยุค ซึ่งมีความคลาสสิกนะพี่น้องครับ เป็นที่น่าสนใจ และกะลองมาย่างเบิ่งเด้อครับเด้อ ถ้าผู้ใดมีโอกาสมีเวลา ตลาดโบราณบางพลี สมุทรปราการครับ อยู่ติดกับวัดหลวงพ่อโต ก็ยังมีผู้ที่มาเริ่มย่างมาก็มีอยู่ครับ นี่โซนนี้ก็จะท้ายๆ ตลาดแล้วพี่น้องครับ นี่เอาภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องเขาเบิ่งครับ เก็บภาพบรรยากาศ นี่ครับ ย้อนกลับคืนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าทางพุ้นก็มีทันเปิดครับ ร้านกาฟงกาแฟก็ยังมีทันเปิด โซนนี้ก็จะเป็นโซนทางหลังพี่น้องครับ บางพลี วิถีถิ่น วิถีไทยครับ นี่ครับ เอาภาพบรรยากาศด้านหลังตลาดมาเฮอเบิ่งครับ โซนด้านหลังนี่จะมีสะพาน นี่ครับ จะเป็นหลังคาสังกะสีเก่าๆ แบบนี้ฮะ ซึ่งมีความคลาสสิก มีความวินเทจขนาดครับ ยาวไปทางพุ้นก็จะเป็นคลองที่เลาะไปทางวัดหลวงพ่อโตฮะ ด้านหลังทางนี้นะฮะ ที่เซียงใจค่อยๆ แพนกล้องมาเฮอเบิ่งทางนี้ก็จะเป็นย่างอ้อมไปทางพุ้นนะฮะ จะไปทางห้ามฝั่งพุ้นก็จะเป็นบิ๊กซีครับ บิ๊กซีบางพลีนะฮะ ที่จะมีเรือข้ามไปนะฮะ นี่ เดี๋ยวย่างลงไปข้างล่างครับ ย่างลงไปบริเวณด้านหลังของตลาดโบราณครับ นี่จะเป็นสังกะสีแบบนี้แหละพี่น้องครับ เป็นสังกะสีเก่าๆ โซนด้านหลังทางพี้ก็จะเป็นร้านอาหารก็จะมี ร้านก๋วยเตี๋ยวก็มีครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะฮะ ที่เข้ามารับชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังอกแรงใจในการทำคลิปต่อไปครับ เซียงใจภูไทพาเลาะ ขอขอบพระคุณนะครับ สวัสดีครับผม